เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่ โอ้โห โคตรมัน แม็กหนึ่งร้อยนัดนะ เอาไป โอ้ยิงมันพัดเลย โอ้โห เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ เราก็อยู่กันในเกม สิบ minutes till dawn นะครับผมเป็นเกมเอ่อกำลังจะเข้าใหม่นะครับผม เพราะนี้เป็น demo นะครับผม ตัวเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยมันชื่อว่าเกม ยี่สิบ minutes till dawn นะครับผม ซึ่งเกมนี้มันจะเล่นคล้ายๆกับ Vampire Survivors นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไงนะ เพราะว่าเพิ่งเคยโหลดเข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน เขาบอกว่าสนุกดีนะฮะ อ่าก็เริ่มมานะผมก็จะมีตัวให้เราอยู่ตัวเดียวนะครับผม เพราะว่านี่คือการเข้าเกมครั้งแรกของเรานะฮะ อ่ะกด play ไปก่อน ยังเล่นอะไรไม่เป็นหรอกนะครับแต่ภาพมันโอเคนะ ภาพมันได้ โอเค เอ ดับเบิลยู เอส อ่ะ move เฮ้ย เออว่ะ อันนี้มันมียิงว่ะ นี่ฮะ เราจะยิงนะครับผม มันคล้ายๆกับ Vampire Survivors อ่ะ แต่มันมีแบบ มีความ reload นะฮะ Vampire Survivors มันคืออัตโนมัติใช่ปะล่ะ อันนี้ไม่ครับผม อันนี้คือแบบเฮ้ยเราได้ทำอะไรบ้างนะผม Vampire Survivors นี่คือถ้าเราทำบิวดีแล้วมันก็เก่งเลยไง เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะผม แต่นี่คือแบบเฮ้ยดู เรียกว่าไงอ่ะ ดูเป็นแนวแอคชั่นนิดนึงนะครับผม ดูมีความแอคชั่นมากกว่านะฮะ แบบนึงครับผม ดูมันจะเพลินกว่า ภาพมันโอเคอยู่นะ แต่มันก็มืดๆอ่ะ ก็บอกว่าเป็นสกายสไตล์ Lovecraftian นะก็คือแบบ เอ่อใครที่เคยดูนิยายของ Lovecraft อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ก็มี Light Summon Magic Dagger สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ อ๋อมันมีให้เลือก ห้า ability นะครับผม มี Holy Shield Quick Hand Reload เร็วขึ้น อ๋อ ฝ่ายยิงเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ เอช พี บวกหนึ่ง Move Speed นะครับผม อ่ะ ลองอันนี้ดูนะครับ อ๋อ มันจะได้ ability ในการปามีดมานะครับ แป๊บหนึ่ง reload reload เออว่ะ เพลินดีนะครับ คล้ายๆ Vampire Survivors จริงๆนะครับผม แต่ว่ามันมีความแบบแอคชั่นเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็อย่างน้อยมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ง่วงนอนขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ ต้นไม้นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าต้นไม้คืออะไร อ่ะ level up แล้ว Head เพิ่ม move speed อ๋อ Phylomate มีโอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ burn ศัตรูได้นะครับผม Rapid Fire Ghost Friend Shoot Quick Hand เอาลองอันนี้แล้วกันนะฮะ อันผมไม่แน่ใจว่าการที่เรา unlock อันนี้น่าจะแปลว่า unlock อันนี้แล้วก็จะได้ ability อย่างอื่นต่อนะครับผม อ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะเลือกไปนะครับผม เริ่มเยอะ เริ่มมันเยอะ <laughs> เอาวะ ยิงมา ยิงมา reload reload โอ้ยโอ้ยโอ้โห โดนได้แค่สามครั้งด้วยนะฮะ เอาแล้ว เริ่มโดนล้อมปราบนะฮะ เอาวะ เฮ้ย มีด มีดเขาดีจริง ตอนนี้เราใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณสองนาทีนะฮะ มันเริ่มแน่นแล้วฮะ อ๋อนี่ไงที่เมื่อกี้เราได้มีดมาใช่ไหม นี่อ๋อมันได้นะผมว่าจะปลดล็อกเป็นอะไร จะเป็น Heavy เนี่ยผมก็คือเป็นเคียวหรือว่าจะเป็น Shepherd อะไรเนี่ย Summon Damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อแล้วก็ เลือกคู่แล้วจะได้เป็น Dual Y นะครับผม อ่าก็จะเป็นแบบเรียกว่าปลดล็อก เอ่อความสามารถเพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองลองเอานี้ดูนะครับ อ่ามาเป็นเคียวเอ้ยเคียวนี้ทรงเดียวกับ Vampire Survivors เลยนะฮะ เอาอีกแล้วหาทำกันอีกแล้วเกมอย่างนี้นะผมอันนี้อันนี้คือ demo นี่เล่นฟรีนะแต่ตัวเกมจริงนี่ไม่แน่ใจแต่ไม่น่าจะแพงนะเกมมันดู ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะผมน่าจะสักไม่ไม่ไม่น่าเกินสองร้อยนะอ่านี่ไงมาแล้วมาแล้วแล้ว Dual Wield นะครับผม ป๊าบ มีทั้งเคียวทั้งมีดนะฮะ เฮ้ยเอาว่ะเริ่มมันว่ะเอ้ยเริ่มเริ่ม reload ไม่ทันสงสัยเราต้องรีบเอ่อ เอาไอ้ตัวเพิ่มกระสุนแล้วนะครับผม คือมันมี max มันมีอยู่แค่หกนัดเองอะนะครับผม นี่เราปืนลูกโม่ปะเนี่ย ทรงนี้ใส่ผ้าคลุมแดงนี่ Devil May Cry ใช่ไหม ดันเต้ใช่ไหมเนี่ย อ่าเพิ่ม buff damage เข้าไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพิ่ม damage summon นะฮะ อ๋อไอตัวขาวๆนี่คือตัวระเบิดได้นะต้นไม้นี่คืออะไรเนี่ยยิงมันไม่ตายอ่ะต้นไม้นี่ต้องยิงตอนที่มัน เอ่อ เปิดตาด้วยนะฮะถ้ามันไม่เปิดตาไม่ได้นะผมอู้เดี๋ยวโอ้โหตาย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  อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง reload แป๊บ โอ้โหแล้วมันแบบจะเข้าไปเก็บของ เอื้อตายนะครับผมทนได้ประมาณสองนาทีสี่สิบกว่าวินะฮะ full version มันยังไม่ขายไงเราเลยอัปเกรดไม่ได้นะฮะ อ๋ออ๋อนี่มาได้ไอ้นี่มาอัปเกรดมาปลดล็อกนะครับผม อันนี้อัปเกรดอ๋อสามารถ reload ได้หนึ่งครั้งต่อเลเวลนะฮะ อันนี้เพิ่ม เอช พี นะครับ Scarlet ทุกสามช็อตจะยิง wave of fire ออกไปโอ้ยอันนี้น่าสนใจนะฮะโอ้ยปลดล็อกเยอะอยู่ เออแต่ตัวมันเท่ดีนะ Unavailable อ่าต้องรอ full version นะครับ แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้มันต้องปลดล็อกอีกมันมีปืนปืนสั้นปืนลูกซองนะผม Crossbow Flame Cannon แล้วก็อันนี้ยังไม่ปลดนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองเล่นอีกทีอีกทีนึงอ่าเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วเมื่อกี้เรา ภาพนิดหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันโอ้มันยิง มันยิงรัวได้กดค้างกดค้างแล้วยิงรัว แล้วสามารถกด R เพื่อ reload ได้นะผมโอ้ถ้า reload เป็นแบบควงปืน โอเคเริ่มเริ่มมันเริ่มมัน แป๊บหนึ่งก็หนึ่งเก็บเยอะๆก่อนเก็บเยอะๆก่อน เดี๋ยวรอบนี้เราเล่นเป็นสายยิงดีกว่าเมื่อกี้เล่นสาย summon ไปแล้วนะฮะ กระสุนไม่หมดเร็วเกินมีหกนัดแม็กนึง ขอแบบปืนเออปืนกลได้ไหม ปืนสั้นนี่ไม่ทันจริงๆ นี่อะไรเนี่ย Mage Haste Holy Shield Rapid Fire เอ่ออันนี้แล้วกัน ลองดูครับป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 ับ reload เร็วขึ้นเออได้แหละโอ้โหสายยิงสายยิง เริ่มเป็น gunslinger แล้วนะฮะ เออมาว่ะเออเริ่มมันว่ะ <laughs> สงสัยตัวเกมเต็มต้องโดนนะฮะจังหวะนี้ เป็น Vampire Survivors ที่ action ขึ้นนะฮะ แบบไม่ไม่ได้แบบดูอย่างเดียวนะครับผมเออเราสามารถกด reload เองได้ด้วยนะเพื่อเพื่อความเร็วนะฮะ ปึ๊บ เอ่อ rubber bullet เป็น bullet แบบชิ่งได้นะครับ แล้วก็วิดเพิ่มขึ้น Pyromet Holy Shield Haste อันนี้แล้วกัน เฮ้ยนี่ไงเจ๋งอะ กระสุนเด้ง reload reload ยิงหมดแม็ก ปึ๊บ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  เป็นไงฮะ มันได้มันได้ อันนี้คือใช้ตอนโดนลุมโอเคนะ เออเวลาเล่นยิงเร็วแล้วมันสนุกดีอ่ะ อันนี้ได้เป็นได้ haste วิ่งเร็ว อ่า double shot projectile บวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีผีช่วยนะครับ อันนี้เป็น light bullet ยิงเร็วขึ้นอ๋อนี่ไง ยิงเร็วขึ้นแล้วก็กระสุนเพิ่มขึ้นหนึ่งนัดต่อแม็กนะครับผมแล้วก็กระสุนเร็วขึ้นด้วย โอ้โหเป็นไงครับสายปืนกล โอ้โหเป็นไงเริ่มมันเริ่มมันโอ้สายนี้มันสายนี้มัน แต่สายนี้ต้องยิงเองไงนะครับ เราสามารถยิงไอ้ตัวขาวๆเพื่อให้มันระเบิดได้นะแต่ว่าให้มันระเบิดเนี่ยระเบิดกับเพื่อนตัวข้างๆนะผม ปึ๊บมี เอ่อ quick hand holy shield power shot เหมือนมันถ้าเมื่อกี้มันอัปเกรดครบแล้วมันน่าจะไปอย่างอื่นต่อได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร power shot knock back ได้นะฮะ นี่ quick reload quick hand quick hand ถ้าอัพอะไรได้อะไรต่อ reload เร็วขึ้น max armor เฮ้ยเราไปสายยิงเต็มที่ดีกว่า ปืนกลของจริง reload reload โอ้เริ่มเยอะเริ่มเยอะ สั่ง reload เองแล้วจังหวะนี้นะฮะ ปั๊บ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  เออยิงไอ้ตัวขาวๆเนี่ยให้มันระเบิดเพื่อนๆมันนะครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยโดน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  โอ้ไม่มี regen เลือดให้ด้วยนะครับชีวิตแค่โดนทำลายนะครับ double shot กดมา โอ้โหมีบล็อกทางมีบล็อกทาง reload reload อุ้ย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 โดนโดนโดนแล้วโดนแล้ว เอาแล้วครับผม ยื้อมาได้สองสามนาทีจะเอาอีกแล้วนะฮะ เนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยยิงไม่ตาย ยิง อู้ยิงเป็นปืนใหญ่ มีบอสไว้ <laughs> บอสมา โอ้เริ่มเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายนะฮะ ยื้อมาได้สามนาทีกว่าๆนะครับสามนาทีสิบหกวินะฮะ มันนะครับผมบอกเลยว่ามัน สิบ minutes till dawn นะฮะอันนี้คือแบบยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มด้วยนะ เราลองลองปลดล็อกไหม โอ้นี่ เอช พี หกอันนี้ เอช พี สาม ค่าปลดล็อกใช้อะไรใช้ สามพัน เรายังไม่ปลดอ่ะเราอยากได้ shotgun เท่าหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวนะ เอ้ยลองปลด shotgun ดูนะครับ อ่าอันนี้มันต้องกดเลือกนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ลองดู ไอ้หนุ่มลูกซองคู่โอ้โหสองนัดเองเหรอ โอ้ยิงเสร็จแล้ว reload ทิ้งได้เลยนะครับ โอ้ไม่ทะลุด้วยกระสุน อ่าแต่ยิงได้ทีละสองตัว เฮ้ยมีบางตัวไม่ตายด้วยเหรอ Quick Hand Reload เร็วขึ้น Head ไวโลเมดลองอันนี้ดู อ่า shotgun เราเน้น reload สองนัด ลูกซองแฝด สุดยอดเกม action นะฮะ ราคาไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวค่อยว่าอีกที ไปครับ ป๊าบ อย่าหยุดยิงอย่าหยุดยิง เอ้าเลือกไฟโลเมตจะจะอ่านเฉยๆอ่ะมันกลายเป็น double click แล้วไปเลยนะฮะ ผมว่าต้นไม้มันต้องมีอะไรนะครับผม ต้นไม้มันต้องมีอะไรอ่ะเราต้องผมว่าพังต้นไม้สักรอบไหม แต่ตอนนี้เอาชีวิตรอดก่อนเริ่มเยอะเริ่มเยอะ เริ่มเป็นตัวขาวๆมาแล้วนะฮะ โหดูครับเริ่มล้อม เริ่มล้อม ลูกซองสั้น จัดไปลูก แล้วเลือดมีสามหน่วย เอ่อ power shot knock back อันนี้คืออะไรเอานี่โล่เอา power shot ไป มีเผามีเผา ปั๊บปั๊บปั๊บ อื้อหือ ไม่ตายไม่ตายย้ำย้ำย้ำเข้ามาอีก มันถึกจัง โอ้ต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บอัพเวลอัพเวลอัพเวล เวล up มานะฮะ rapid fire ยิงเร็วขึ้น Holy Shield โอเค ยิง เฮ้ย reload เร็วขึ้นแล้วใช้ได้นะ รัวๆ อันนี้อันนี้เดี๋ยวระเบิด ผมว่าหลังๆน่าจะน่าจะมันนะครับผมนี่แค่สามนาที <laughs> ยังยื้อขนาดนี้ เอาไปก่อนลูกซอง ปั๊บ มีแบบเด็ดๆไหม อ่าแม็กโอ้ยแม็กแม็ก ammo บวกสอง ลูกซองสี่นัด โคตรมัน ยิงกาดเข้าไปฮะกราดเข้าไปครับผม โอ้โหมัน แต่ตอนจังหวะที่มันยิงอยู่มันเดินช้าลงนิดนึงนะ ระวังด้วยนะครับผม ยิงเปิดทางก่อน ขอกำลังสนับสนุน ยิงปูผมเพื่อเปิดทาง Q clip increase reload ห้าเปอร์เซ็นต์ for every enemy kill bonus reset after reload นะฮะ เอ่อ explode ห้า bullet when kill เดี๋ยวนะครับ double shot อ่าอันนี้ดีกว่านะครับผม Q clip ปั๊บ คือถ้าฆ่าศัตรูได้จริงเร็วขึ้นนะฮะ สายยิงเนี่ยมันไม่ง่วงนะฮะ สาย summon มันไม่เล้าไม่เล้าอู้หู ยิงให้หัวสั่น ดู double shot บันซิ่ง Spitter ได้อะไรเนี่ย Spitter ห้า bullet damage bullet ลดลง อันนี้ดีกว่า อุ้ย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 โหเกือบตาย ลูกซองแฝด บอสมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงไปก่อน ล็อกหลบล็อกหลบ โอ้โหแล้วแบบหมดแม็กเร็วเกิน เพราะยิงเร็วจัด โอ้ล็อกหลบล็อกหลบ ตอนนี้ซอกมอนก็ต้องวิ่งเข้ามาแล้วฮะ เฮ้ยเออว่ะเนี่ยทรงเหมือนกันเลยฆ่าบอสแล้วได้กล่องนะฮะ เออ reload เร็วขึ้น อันนี้ Holy Shield เพิ่มวิทเราเอาลอง reload เร็วขึ้น ก็ยังสี่นัดเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวต้องไปเอากล่องกัน ทรงนี้ ตามเกม Vampire Survivors มาเลยนะอู้โดนโอ้ยโดนโอ้ยดีว่าไม่ตาย ได้เป็น Electric Mage นะครับ คือมันมี มันมี limit เหมือนไอ้นั่นไหมอ่ะว่า ว่าเราจะถือของได้แค่แปดชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Light Bullet เพิ่มขึ้นเออเอาสิครับ ลูกซองห้านัด โอ้โหโคตรมัน เริ่มได้ว่ะ สาย reload เริ่มมา ต้นไม้ไม่พังสักที โอ้ยิงอัดไปตั้งหลายดอกแล้วต้นไม้เนี่ย เอาละครับผมอัดเข้าไปครับ โอ้ลูกซองสาด สาดกระสุนเข้าไปฮะ Holy Shield ไม่เอานะครับผมเรา Electro Bug เราขอนี่แล้วกันนะครับผม กว้างขึ้นอีก โอ้โหโอ้มันมัน <laughs> กระสุนเริ่มเยอะเริ่มมัน แม็กหนึ่งห้านัด อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับ โอ้มา มันได้อะ ต้นไม้ไม่แตกอะ มันมันเป็นต้นไม้หรือว่ามันมันคือของประกอบฉากเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย แฟนแฟนไฟนะผม shooting แล้วเนี่ยโม่ยิงสิบทิศเหรอ เดี๋ยวจะเรียกว่าอะไร double rate projectile เอ่อ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ กระสุนดอกสุดท้ายยิงรอบตัวฮะตอนกำลัง reload อยู่ครับผม อย่างเท่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันวิ่งสี่คูณร้อยไปเลยโอ้ย โคตรขี้โกง โอ้โหดูเฮ้ยแม่งมีบีบกรอบด้วยเหรอ ยิงอัดเข้าไปครับผม นี่ครับอัดลูกซองเข้าไปครับ โอ้ แม่งทะลุฉากได้แต่เราทะลุไม่ได้นะฮะ จะครบสิบนาทีแล้ว เอ้ยเพิ่ม totem summoning rate fire damage เพิ่มขึ้น bullet damage เพิ่มขึ้น เอ่อ reload rate ลบห้าสิบเปอร์ totem of summon เอ่อ armor เพิ่มขึ้นเก้าสิบเก้า damage bullet ลบห้าสิบ knockback ลบเก้าสิบห้า เอ่อ fire rate เอช พี ลบหนึ่ง bullet size piercing ทะลุหนึ่งโอ้มันเป็นแบบตัวเทพนี่ว่ะ นี่ละกัน โอ้โหโคตรมัน <laughs> แม็กหนึ่งร้อยนัดนะ ยังมัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนชิ่งกระสุนชิ่งมา โอ้โหยิงอย่างปืนกล อันนี้ลูกซองแล้วลูกซองโอ้โห reload reload โอ้โหยิงโคตรมัน โอ้แต่มันเป็นลูกซองไงมันยิงใกล้มากนะฮะ โอ้แต่ damage ลดลงไปเยอะมากอะนะครับผม มันมาแต่กระสุนนะฮะ damage หายหมดนะครับ โอ้แต่แต่มันแต่มันจริง โอ้โหเอ้ยมันมีตัวยิงตัวยิงด้วยอ่ะ มันมีลูกตายิงด้วย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว กระสุนมันยิงลูกแดงไม่ได้ด้วยต้องหลบเอง <laughs> กระสุนมันแรงไม่พอ กระสุนมันไม่แรงกันมีแต่ มันรัวจริงแต่กระสุนมันไม่ค่อยแรงอ่ะ โอ้โหต้องยิงย้ำอ่ะ เนี่ยกระสุนจากยี่สิบกว่าเหลืออยู่ห้าหกเม็ด โอ้ต้องยิงอัดเลยอ่ะ นี่สินะลูกซองแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเริ่มไม่ได้ละเริ่มเริ่มไม่ได้แล้วต้องตีฝ่า กระสุนเพิ่ม damage โอ้จังหวะนี้ ยิงอัดเข้าไปดิครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเยอะเริ่มเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเพิ่มปั๊มอีพีหน่อย เหลืออยู่ชีวิตเดียว ยิงถล่มเพื่อเปิดทาง เหลืออีกสองนาทีนะฮะ เพิ่ม damage กระสุนยิงเจาะเข้าไป โอ้นี่ขนาดเพิ่มเลยมันยังแปดยังเก้าอยู่เลย โอ้ยิงอัดรัวครับผม อือหืออือหือ ยิงยิงยิง ยิงอัดเปิดทางเปิดทางกันเดียวตอนนี้ โอ้ยตอนนี้ไม่เน้นฆ่าแล้วครับเน้นเพื่อเปิดทางฮะ โอ้ยิงยิงยิงแบบโคตรมัน ไปสุดและหยุดที่ตายเฮ้ยเราต้องไปถึงสิว่าสิบนาที มีอะไรเนี่ย Lightning Strike Enemy Bullet Damage ยังจะลดลงอีกเหรอเนี่ย เอาไป โอ้ยิงมันพัดเลย โอ้โห ยิงเปิดทางก่อน ขอเปิดทางนิดนึงเอื้อไม่ได้นะผมเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆได้มาสามพันนะ เพลินจัด อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะผมเดี๋ยวปลดล็อกตัวนี้หน่อยนะครับผมสการเรชนะฮะ โทเวฟออฟไฟ อ๋อปืนมันแบบใช้ทุกคนใช้ได้นะครับ นี่เพราะมันมีเลือกตัวกับเลือกปืนนะครับผม ไปกด อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมใครอยากได้ก็ลองเล่นดูนะฮะ อ่านี่ไงทุกๆสามนัดจะยิงเป็นเวฟไฟออกไปนะฮะ ปุ๊บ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  ยังยังยังไหวอยู่ ผมยังไหว แค่นี้ทั้งวันก็ได้ ยิงอัดเข้าไปอัดเข้าไป มันคือตัวอะไรน่าจะเป็นพวกอารมณ์แบบปลามงปลาหมึกในเลิฟคราฟนะฮะ มาจากพวกคาทูลูอะไรพวกนั้นนะฮะ เพราะในแท็กใน Steam มันมี Lovecraftian นะครับ Quick Hand reload เร็วขึ้น Fire rate เพิ่มขึ้น ไปครับป๊าบเข้าไปครับ ยิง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  เลเวล สองอยู่เลยนะฮะ Double shot Pyromate วิดบุกหนึ่ง เอา Pyromate ไหม burn สามวิ ถ้า burn สามวิมันจะได้อะไร burn เพิ่มขึ้นยิง fireball ได้ อันนี้จะเป็นกระสุนยิงคู่อ๋อ full blast รอบตัว วิ่งเร็วเฮ้ยลองรอบนี้ลองวิ่งเร็วไหมสายวิ่งเร็ว ป๊าบยิง มันก็เร็วเร็วขึ้นนิดนึงนะเพราะมันไม่ได้เร็วมากอ่ะยังน่าจะยังพวก ability level แรกๆอยู่ เออแต่แต่ก็ช่วยให้วิ่งลอดช่องได้นะฮะ กระสุน กระสุน no limit คืออารมณ์ว่าแกไปมิตินี้นี่แกพกกระสุน no limit มานะครับผม reload ได้ไม่ยั้ง แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าต้นไม้ทำอะไรได้นะฮะ ไฟโล power shot knock back อ่ะเอานี้แล้วกัน กระสุนแรงขึ้น มาจากรอบทิศทางล้อมกรอบ แต่ต้นไม้รู้สึกจะจะเข้าไปถูได้นะไม่เสียเลือด ครับอัดเข้าไปครับ รอบนี้ได้เลย Run and gun walk speed บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเป็นไงฮะโคตรผิว อันนี้เรียกว่า hit and run นะครับผมยิงเสร็จแล้ววิ่ง ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เออเดินเร็วขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบเร็วขึ้นมากอ่ะ แต่ไอ้ควันควันนี่น่าจะเป็นแบบพวกโดนโดนเผานะฮะ เอ่อ reload เพิ่มขึ้น ไฟโลเมต เอานี้แล้วกัน reload เพิ่มขึ้นนะฮะ reload เร็วขึ้นแล้วก็กระสุนเพิ่มขึ้นอีกสองนัดต่อแม็ก เราก็จะยิงไฟได้มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าทุกๆสามครั้งเราจะยิงลูกไฟออกไปนะฮะ ยิงยิงยิงโอ้ยมันเริ่มเยอะ เริ่มเยอะเริ่มเยอะ เริ่มต้องวิ่งวิ่งลอดช่องแล้วจังหวะนี้ โอเค ฆ่าได้ ฆ่าได้จะยิ่ง reload เร็วขึ้น เอ้ยยิงเร็วขึ้นสิ คลิปคลิปคิว ตอนนี้มีแปดนัดแล้วนะฮะ มันน่าจะต้องเก้านัดมั้งเพราะสามได้หนึ่งนี่นะฮะ เฮ้ยบอสมาบอสมายิงอัดบอสเข้าไปครับ ยิงอัดบอสเข้าไป หลบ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  เริ่มเยอะ อู้อู้อู้อุ้ยตาย เรียบนะฮะ เพลินนะครับผม นี่ยังไม่ใช่ full version นะครับผม อืมมานะฮะ ใครอยากลองเล่นนะครับผมก็สามารถไปหาโหลดได้ใน Steam ซึ่งอันนี้ สิบ minute เนี่ยเป็นเกมฟรีแต่ถ้า ยี่สิบ minute เนี่ยเป็นเกมเสียตังค์และเป็นตัวเต็มนะครับผมก็ตัวเต็มนี่รู้สึกจะอีกวันสองวันเนี้ยเปิดขายแล้วนะครับใครชอบก็ลองไปซื้อได้ใน Steam นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ